คนสวย คนสวยให้ดูหน้าหน่อยสิคะ แม่เห็นหน้าหนูไหมคะ คนสวยยังง่วงนอนอยู่เลย คนสวยยังง่วงนอนอยู่เลยหา คนสวยง่วงนอนอยู่เหรอคะ ฮะง่วงนอนอยู่เหรอคะ สวยง่วงนอนอยู่เหรอคะ หา คนสวยตื่นยังคนสวยตื่นยัง นะคนสวยตื่นยังงับมือแม่เหรอ คนสวยงับมือแม่เหรอคะ หืม เอ้ยหนูมีสองเท้านี้สีขาวเท้านี้สีขาว หนูมีสองเท้านี้สีขาวค่ะ หนูง่วงนอนค่ะ อ่า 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 เก้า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  เก้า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  เก้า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  ดูชี้ลูกใครเอ่ย ลูกใครเอ่ย อ่า หาย ไม่แกล้งแล้วก็ได้